กราบคารวะท่านอาจารย์
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุนันท์ พานิชนะคะ อายุ 53 ปี อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตร 7 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ เรื่องการไปเข้าค่ายนะคะ ได้มีโอกาสพบ มีโอกาสเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ในช่วงระยะเวลา 5 วันนะคะ นันมีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความตั้งใจ อยากไป และที่สำคัญนั้น คือมันเตรียมพร้อมนะคะ <laughs> และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราได้มีโอกาสได้คิดไว้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ คือดีมากนะคะ และแน่นอนที่สุดนะคะ นันมีโอกาสไปแล้วก็ไปเจอสถานที่นะคะ ตอนแรกเนาะ และที่สำคัญน่ะ เรามีโอกาสไปเจอ พี่ๆจิตอาสาเนาะเขาเรียกว่าไปเจอตัวเป็นๆเลย <laughs> โดยเฉพาะคุรุนิดหน่อยนะคะ <laughs> เป็นเรื่องที่ว่าอ๋อเพราะว่านันไปวันแรกน่ะนันคิดว่า คือสมัครเน็ตไปนะคะ ช่วงระยะเวลาเดินทางไปก็มีโอกาสไปได้ถึงก่อน แล้วมีโอกาสไปว่าจะไปส่งสภาวะว่าถึงแล้วจะบอกพี่น้องว่านันมีโอกาสได้มาเข้าค่าย แต่มีโอกาสได้อ่านบททบทวนธรรมเฉยๆนะคะ พอดีมีโอกาสไปก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ <laughs> ประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ มีโอกาสได้ไปเจอสิ่งดีๆหลายอย่าง นานพยายามตักตวงเอานะคะ แบบคิดละ คือคิดไปคิดมาคิดถึงคนที่เขาไม่มีโอกาสเหมือนเราน่ะ หรือเราชอบอย่างนี้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ว่าเราอยากเห็นอยากเจออยากทำเรื่องอย่างนี้มา และที่สำคัญน่ะนะ นันพยายามเขาเรียกว่าไปเก็บเม็ดบุญเนาะ เม็ดกุศล ทุกสิ่งทุกอย่างแบบนำพาน่ะ น้องนนท์มีตรงไหนอะไรก็แล้วแต่ คือพยายามอยากทำ หรือว่า เขาจะว่าอะไรเราหรือเปล่านะ แต่ว่าเราดีใจอยากมาเจอสิ่งตรงนี้นะ มันเป็นสถานที่ว่ามันเหมือนไม่ใช่ทั่วๆไปที่เราไปนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากเลย แล้วก็เห็นอะไรสวยงาม พวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ย ทุ่งไร่ทุ่งนา หรือเราชอบตัวเราเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเนาะ แล้วก็โอ๊ยมันอิ่มเอิบเบิกบาน มีความสุขตลอดเวลาเลย และทีนี้เนาะก็มีโอกาสไปแล้วไปก่อนแล้วก็มีโอกาสเก็บบุญก่อนเนาะ มีโอกาสแล้วไปขอ ป้าอนงเนาะ ไปเห็นก็คนนี้ก็ทักว่าใช่สุนันท์ไหม เราก็ไม่รู้จะใครเนาะก็ฟังเสียงเรารู้เรื่องเนาะโอ้ก็เห็นก็ดีใจมันเป็นความรู้สึกว่า ไปเข้าแดนพุทธอริยะพระโพธิสัตว์น่ะ มันเป็นเรื่องที่ว่าเราน่ะโอ้เราต้อง มาทำความดีแลกกับสิ่งที่ตรงนี้ให้ดีให้มากที่สุดเพราะในช่วงระยะเวลา5 วันนี้น่ะเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเกี่ยวเอานะเพราะว่าเวลาผ่านแล้วผ่านเลยและที่สำคัญน่ะพอถึงเวลา เราก็มีอะไรให้ช่วยเราขอช่วยเนาะแต่ว่าเราพยายามถามพยายามบอกนะคะจะว่าเราเป็นคนใหม่ละกับนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าเราดีที่สุดเรามีหมู่มิตรดีคือพี่บุญนานะคะท่านจะคอยรอ standby เราถามเราอย่างเงี้ยคือท่านยังไม่มาหรอกแต่ว่าท่านจะถามว่าถึงหรือยังนั้น แล้วนันบอกว่ามีอะไรให้ช่วยอะไรอย่างนี้เราได้ไหมพี่ได้สิได้สิดูพี่จิตอาสายังไม่มาก็ช่วยเลยนะเราก็มีโอกาสว่ามีมูลอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามรุ่นพี่เข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนันก็รู้สึกว่าพยายามนะพยายามอยากทำพยายามอยากช่วยคือเราต่อไปเหมือน <laughs> เราเรียนชั้นอนุบาลแล้วเนาะเราไม่มีโอกาส จะเรียนชั้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะถามในช็อตต่อไปและที่สำคัญน่ะมีโอกาสได้ทำได้ร่วมงานกับพี่จิตอาสาให้เรามีโอกาสได้น้อมรับใช้ท่านว่ามีอะไรให้ช่วยตรงนู้นนี่นั่นจนว่าถึงตอนเย็นเรามีโอกาสได้จองบ้านคนละหลังละหลังอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจ <laughs> เหมือนโฮมสเตย์เลย <laughs> ส่วนตัวเนาะเราว่าไปที่ไหนส่วนมากแล้วก็มีแต่นอนทับกันเบียดกันอะไรอย่างนี้เนาะส่วนมากน่ะหัวชนกันบ้างก็มีแต่ว่าอันนี้มันส่วนตัวมันมีความสุขมันเบิกบานใจตั้งแต่ที่แรกหรือเปล่านะนั่นก็คิดว่าอย่างนี้นะแล้วก็แน่นอนที่สุดเมื่อเวลาเรามีโอกาสได้ทำตรงนี้ได้เจอแล้วความคุ้นชินกับ ตอนที่ท่าน ครูรุมาอย่างนี้เราว่าโอ้ท่านไม่ถือสาเนาะไม่ถือตัวอย่างเงี้ยนะท่านมาทัก มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่เกรงนะเห็นท่านครูรุนิดหน่อยมาทักทำให้เราไม่เกรงไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราจะคิดว่าเขาจะเป็นคนถือตัวไม่อะไรอย่างนี้เราก็ไม่กล้าที่จะ อะไรกับท่านมากนอกจากท่านเราทักทายเราอะไรเงี้ย พอเริ่มอย่างนี้เราก็เริ่มที่จะเดินออกก้าวๆเริ่มคุ้นชินกับสถานตรงนั้นละไม่ทำให้นานเกรงกับน้องนนท์ ก็ดีนะก็เลยมาพูดคุยกันเรามีอะไรก็ช่วยนะท่านมาละเราเจอท่าน คนหนึ่งละที่เหมือนว่า คนเคยคุ้นชินกันอะไรอย่างนี้นะโอ้มันทำให้เรากล้าอย่างเงี้ยนะคะพอมาถึงตอนเช้าอย่างเงี้ย นันก็รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมามีความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานแล้วจนว่าถึงตอนนี้เลยนะมันได้ยินแต่เพลงอะไรล่ะ <laughs> เพลงวิ่งอยู่ในใจเราตลอดเวลาว่าเราต้องกระตุ้นกระตุ้นน่ะแต่ว่ามากับไฟก็ดับน้ำก็ท่วมน้ำซึมเข้าบ้านเนาะมาเมื่อคืนก็ถึงบ้านก็หัวค่ำอยู่ค่ะแต่6 ทุ่มถึงได้นอนมันก็คึกคักอยู่ในใจตลอดเวลาช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ในค่ายจนว่านั้นมาถึงว่าเราจะ มันจะรู้สึกว่าเบ้อไปหรือเปล่าคุณน้องนนท์เนี่ยทำไมคึกคักอยู่ในใจตลอดเวลาว่าเพลงน่ะเนาะ แล้วทีนี้พอมาถึงตอนเช้าน่ะ นั้นรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมามีความสุขสดชื่นเบิกบานแจ่มใส อ่ะ แล้วก็ทำภารกิจมันก็ไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะเอ๊ะทำไมดีขนาดนี้เนาะว่า มาตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็มาเริ่มสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะแล้วก็ทีนี้มาทำกิจกรรมตามขั้นตอนอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีดีมากและสดชื่นแจ่มใส บอกไม่ถูกจริงๆค่ะ และแน่นอนที่สุดเมื่อเจอตอนเช้าละมีโอกาสมานั่งและทีนี้ก็ ท่านก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มั่นคงมั่นใจ เราก็จะพยายามศึกษา ให้รู้และที่สำคัญน่ะนั่งนันตั้งจิตอธิษฐานว่าตอนที่ท่านคุรุมาทักนันน่ะ มาส่งเสริมนันกับน้องนนท์น่ะรู้ไหมคะคุณรู้ขาทำให้นันรู้สึกว่านันซึ้งมากและนันก็จะตั้งปณิธานในใจว่าเรามาตรงนี้นันจะพยายาม ฟังธรรมให้เกิดปัญญาการฟังธรรมก็ฟังได้แต่เราจะฟังยังไงให้เราเกิดปัญญาได้ลดละกิเลสเราได้และที่สำคัญนั้นวันนั้นนะคะเมื่อท่านคุณรู้นิดหน่อยมีโอกาสมาแนะนำนันส่งเสริมน้องนนท์ไปยิ่งเกิดพลังในใจพลังบวกนั้นมากๆเลยแหละแล้วนั้นก็พยายามจะพยายามตั้งใจฟังท่านคือพยายาม ฝึกตัวเองไม่ให้อยากนอนไม่ให้อะไรคือพยายามร่วมกิจกรรมท่านอย่างเงี้ยใครไม่ทำอะไรก็ช่างเถอะเราก็ลูกเราสองคนนี่แหละพยายามบอกกันว่าท่านถามอะไรเราก็ตอบนะลูกคือเป็นการแรงเหนียวนำให้คนอื่นได้พูดได้ถามไม่เป็นการกระตุ้นเนาะเราไปฟังที่ไหนก็บอกว่าให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้วก็เราลองดูเอ๊ะทำไมไม่เห็นใครทำอะไร สงสารท่านเนาะถ้าเกิดว่าคนถามแล้วก็ต้องตอบสิอะไรอย่างเงี้ยทำให้เหมือนเราถ้าเราไปพูดตรงไหนไม่มีคนตอบไม่คนสนองมันก็เหมือนยังไงอยู่เนาะแล้วเราก็ร่วมมือช่วยท่านเนาะเราเป็นนักเรียนคุณครูถามเราก็ต้องตอบผิดตอบถูกครูไม่ว่าอยู่แล้วตรงนี้น่ะตอบไปเถอะลูกอะไรก็คุยกันพูดกันอย่างเงี้ย ยิ่งมั่นใจเพิ่มพูนความรู้ให้กับเรามากแล้วนันก็ตั้งใจว่าขอให้แรงอธิษฐานนันรู้ไหมนันประทับใจมากที่สุดอาหารนันกินวันแรกนันพยายามจะตั้งใจว่านันจะกินให้ครบ3 มื้อลองดูว่า อาหารที่ท่านทำให้เรากินน่ะที่จิตอาสาแม่ครัวทำให้เรากินรสชาติเป็นยังไงเราตอนนี้รสชาติเรามาใหม่เราเป็นยังไงเราจะรู้จิตของเราอ่ะ จะกินทุกเวลาลองดูหลังจากนั้นนันก็ตั้งใจว่า นันตั้งศีล นันก็เลยเห็นไหมคะคุณลูกขาคุณรู้หน่อยนันจะกินทุกเวลาเลยค่ะ <laughs> กิน3 เวลาเลยเห็นไหมและหลังจากนั้นตอนเย็นวันนั้นนางมานั่งอธิษฐานจิตว่าขอให้นันโอ้พูดแล้วขนลุกขอให้นันนั้นเกิดปัญญาในการฟังธรรม นันจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างบุญกุศลเหนี่ยวนำลูกให้ฟังธรรมแล้วให้เข้าใจให้เกิดศรัทธายิ่งยวด แล้วนันก็ตั้งศีลนะคะกินข้าว1 เวลา4 วันเลยค่ะแม้แต่เข้าไปแม่ครัวนันพยายามเลิกเวลาอะไรนี้ก็แล้วกันพยายามแวบไปตรงนั้นเพื่อได้ช่วยเนาะอย่างน้อยก็เรามีโอกาสได้ช่วยบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแทนที่เราจะนั่งเล่นอะไรเงี้ย เราก็มีโอกาสตักตวงเอาอย่างน้อยเราก็รู้หลายคนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เรามาช่วยช่วยช่วยเราก็รีบช่วย มันไม่อยากกินอะไรเพราะว่ามันเป็นอิ่ม อิ่ม อยู่ในใจลึกๆอยู่ในใจมันไม่หิวเลยนั้นก็พยายามโอ้นี่เหรอแรงอธิษฐานแรงบุญขอให้บุญกุศลตรงนี้เราละกิเลสได้มันเป็นบุญกุศลเนาะส่วนที่เรามีโอกาสได้ออกไปสร้างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นกุศลของเราแต่เมื่อเรามีโอกาสได้ลดละกิเลสของเราก็เหมือนเราได้สร้างบุญนะคะลดกิเลสก็คือการสร้างบุญอย่างเงี้ย นั่นก็คิดว่าขอให้บุญกุศลตรงนี้แผ่ไปถึงน้องนนท์ให้เขาฟังธรรมให้เข้าใจเกิดปัญญาและคนที่เข้ามาเข้าค่ายขอให้แรงอธิษฐานของนนท์ตรงนี้นันตรงนี้น่ะ เป็นแรงเหนี่ยวนำให้ทุกคนที่มีโอกาสตั้งใจถือศีลให้ได้ขอให้เขาไปนำไปปฏิบัติเกิดปัญญาญาณให้กับเขานั่นก็เลยเอาตัวเองนี่แหละค่ะตั้งปณิธานในใจนะคะว่าจะขอกินข้าวหนึ่งเวลาเพื่อสร้างบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรมีโอกาสทุกคนได้มาฟังธรรมเกิดปัญญาทุกคนกลับไปให้เขามีโอกาส ได้ปฏิบัติเหมือนเราให้เข้าใจอะไรเงี้ยนั่นก็พยายามเนาะและที่สำคัญน่ะมีโอกาสนะคะมีคนก็ขอเบอร์โทรเนาะเราไปพูดกับคนนั้นคนนี้เราไปทักทายเนาะและขอบคุณครูรุนิดหน่อยมากเลยวันคืนแรกให้นันมีโอกาสปิดเปิดไฟ นันมีหน้าที่มันก็เลยมีโอกาสพลอยนะคะพลอยให้เขาได้มีโอกาสทักนันได้รู้จักนันตื่นเช้าขึ้นมานั้นก็บอกว่าเจริญธรรมตอนเช้าบางคนก็กินกาแฟบางคนนู่นนี่นั่นนันก็เก็บไว้ในใจนันก็มีโอกาสได้ทักทายเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเพิ่ม ความมีมนุษยสัมพันธ์กับหลายๆคนเขาก็อยากทักอยากพูดจากเราอย่างเงี้ยเราก็พยายามก็เลยพูดว่า อยากเรียนไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยแนะนำให้เข้าซูมก็ให้น้องนนท์ได้มาช่วยในจุดนี้ได้ ก็เลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสิ่งดีจริงๆนันได้มีโอกาสตรงนี้ขอบคุณท่านคุรุมากที่ให้นันได้มีโอกาสได้สร้างบุญอย่างน้อยก็เป็นเศษหนึ่งนิดๆได้มีโอกาสได้สร้างบ้างตรงนั้นนะคะได้มีหน้าที่ในรับผิดชอบในจุดเล็กๆหลังจากนั้นมีโอกาสเข้าค่ายทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็บอกว่าแต่นันมานานแล้วเป็นคนเก่าแล้ว <laughs> ไปเข้าฐานนันก็เป็นคนแบบพูดประเภทว่าพูดบ่อยเนาะ <laughs> พูดบ่อยพูดเขาบอกว่า พูดลาวเนาะมีแต่คนเขาอยากได้เบอร์โทรนันก็เลยบอกว่าขอเบอร์โทรได้แต่ต้องเรียนด้วยกันนะจะได้เจอกันก็มีแต่คนอยากเรียนอยากทำอะไรอย่างเงี้ยกลัวแต่น้องนนท์เขาบอกว่าแม่เนี่ยโอ้ไปที่ไหนล่ะกลัวน้องนนท์ว่าอายแต่ว่าเป็นเราทำสิ่งที่ดีนะลูกเราพยายามสร้างมีมนุษยสัมพันธ์กับคน เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่มีโอกาสว่าให้เขาเชิญชวนมันเป็นแหล่ง เป็นแหล่งบุญก็มีฐานบุญเราพูดอะไรมันจะมีมรรคผลขึ้นอะไรอย่างนี้ส่วนนั้นคิดนะแต่ไม่พูดให้น้องนนท์แต่มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยนะเรามีมนุษยสัมพันธ์กันนะคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันดีนะแต่ว่าเราก็ทำได้เท่าที่ทำแล้วก็ช่วยกับน้องนนท์คือเน็ตมีบ้างไม่มีบ้างอะไรของเราก็เหมือนกันและที่สำคัญน่ะก็เลยบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีดีที่สุดเลยล่ะนันมีโอกาสว่า ถ้าว่า ด็อกเตอร์ได้มีโอกาสพูดท่านครูพูดนันชอบมากตรงที่ว่า บททบทวนธรรมน่ะนันรู้ไหมว่านันตั้งใจว่าจะมีคอร์สที่เรียนไหม ตั้งแต่ข้อ1ถึง165นะมาให้นั่งเรานั่งเรียนเราอยากฟังเราอยากรู้เรื่อง เราไม่เข้าใจเลยพอดีท่านด็อกเตอร์ท่านได้มีโอกาสได้พูดนะคะนั่นก็เลยว่าต้องตั้งใจฟังคือรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยในการที่มีโอกาสได้มานั่งฟังอย่างนี้นะคะก็เลยว่าโอ้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคือแปลน่ะแล้วบางครั้งเราก็ถอดใจความตรงนี้ไม่ได้นะคะนางก็เลยบอกว่ามัน ถูกใจกับเราหมดทุกเรื่องราวเลยนะคะก็เลยว่าดีถ้ามีโอกาสว่า ถ้ามีโอกาสมันจะมีเวลาไหนบ้างที่เราอยากฟังอยากรู้อยากเข้าใจในจำนวนทั้งหมดเลยนะคะก็คือเราไม่ได้เอาใจของมนุษย์ คือเอาใจพระพุทธะเลยนั้นคิดว่านะมาพูดเราไม่แบ่งแยกอะไรเลยในส่วนนั้นคิดว่านะการถอดใจความแต่ละบททบทวนทำแต่ละข้อนะคะท่านแปลออกมานะคะมันไม่เหมือนจิตใจมนุษย์คนพูดธรรมดานั้นรู้สึกอย่างนี้มันก็เลยทำให้เราเข้าใจนะคะแล้วก็ หลายเรื่องนะคะทุกด่านทุกที่เมื่อเจอสิ่งที่บกพร่องไม่ว่าแต่การเข้าห้องน้ำการอะไรการสถานที่ตรงนู้นนี่นั่นบางครั้งเราเจอเราก็เหมือนเราเป็นเราจะทำให้คนเขา คือเราทำด้วยตัวเราเองแหละถ้าเจอห้องน้ำไม่มีน้ำเราก็จะเติมให้เต็มเราพยายามเดินไปเดินมาเพื่อที่จะเราเป็นส่วนหนึ่งนะเรามีคนที่เรารู้จักอย่างน้อยเขาอาจจะเชื่อใจเราเราเป็นคนหนึ่งนานคิดเพื่อที่จะตัวเองอยากสร้างบุญนะคะว่า โดยเฉพาะว่านั่นสมมติว่านันคิดในใจว่า อย่างน้อยเรารู้จักคุณลุนิดหน่อยแล้วนะเหมือนท่านอยากจะฝากอะไรให้เราดูแลหรือเปล่าเราก็ต้องเติมเต็มในสิ่งที่ตรงนั้นมันขาดเราเดินไปตรงนี้มีขยะตรงนั้นไม่บกพร่องตรงนั้นไม่ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกก็ช่วยกันกับน้องนนท์ว่าห้องน้ำตรงไหนไม่สะอาดบางทีเราก็ขัดอะไรบ้างก็ได้นะลูกเราก็เหมือนคนเก่าแล้วนะแต่ว่าเราแค่มาตรงนี้เป็นคนใหม่เฉยๆนะคือเราทำให้เรา ไม่บอกคือเหมือนหลอกตัวเองอะไรจะบอกยังไงดีเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างบุญนะคะจะถ่ายทอดให้คุณรู้ฟังยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะประมาณนี้นะคะแล้วหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะคะแล้วที่สำคัญน่ะ อาหารต้องขอขอบคุณนะคะ พี่จิตอาสาทุกท่านแม่ครัวทุกคนนะคะที่ตื่นขึ้นมาได้มีโอกาสทำอาหารให้พวกเราได้ทานได้กินนันกินอร่อยมากรสชาติดีน้องนนท์บอกว่าแม่ไม่ต้องพูดว่า อร่อยอะไร รสชาติดีมันอร่อยเกินไป <laughs> ค่ะก็บอกว่า ดีแล้วล่ะลูกถ้ากินดีนอนหลับสบายนั่นคือเรามีความสุขแล้วนะเรามีโอกาสแล้วก็ค่อยถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนทุกคนได้มีโอกาสใกล้ชิดกับเราเราบอกสิ่งนี้นำพาตรงนี้ไปเพื่อเขาคนนั้นจะได้มีโอกาสได้มาทำเหมือนเรานะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่ๆจิตอาสาทุกท่านประทับใจทุกท่านและที่สำคัญน่ะ นั่นก็พี่สาวนีนะคะโอ้ยเป็น สุดยอดมากเลยในการพูดแล้วก็ทำให้ตลกสนุกดีค่ะแล้วก็มันเหมือนว่าทำให้เราสดชื่นเบิกบานเนาะเพราะว่าตรงนี้ทุกที่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีค่ะก็ประมาณนี้นะคะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะอาสนันและก็น้องนนท์นะคะ ที่ ไปเข้าค่ายแล้วก็ได้ช่วยพวกเราบำเพ็ญแบบพี่อาสุนันท์บอกนั่นแหละ เหมือนคนใหม่ แต่ก็เป็นคนเก่าเนาะเพราะว่าเราคุ้นมีความเป็นญาติอย่างยิ่งจากการที่เราเข้าซูมมาเจอกันนี่แหละนะคะ พี่น้องในซูมก็คงรู้จักอาสุนันท์กันหมดนั่นแหละ แต่ทีนี้พี่น้องที่มาค่ายบางท่านท่านไม่เคยเข้าซูมท่านนั่นเองนะคะ ส่วนที่ท่านเคยเข้าซูมท่านก็รู้จักเราก็เป็นมีความเป็นญาติอย่างยิ่งกับเราอยู่นะคะ คือรู้จักเราแล้วก็รู้จักครอบครัวเรา การมาเจอกันครั้งนี้ นับว่าเป็นครั้งแรก ก็คิดว่าคงจะมีครั้งต่อๆไปนะคะ มีโอกาสก็มาร่วมกันบำเพ็ญค่ะ นักศึกษาออนไลน์มาครั้งแรกเราจะให้เป็น
ค่ะ
นักศึกษาที่เรียนเป็นผู้เข้าค่ายก่อนนะคะ เวลาไปออนไซต์หมายถึงไปที่ค่าย แต่ว่าหลังจากนั้นรู้สึกว่าจะได้ขยับฐานะเร็วนะคะ เจ้าสวนป่านาบุญหนึ่ง เพราะว่าจิตอาสาเรามีน้อยใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ให้มาช่วยเป็นผู้บำเพ็ญ เพราะว่าเราเป็นจิตอาสาระดับครบคุ้นอยู่แล้วเนาะ อาสุนันท์ก็เป็นจิตอาสาครบคุ้นอยู่แล้วนะคะ ก็มาช่วยกันบำเพ็ญได้ แล้วเราก็ เงี่ยหูฟังที่เวทีไปด้วย ช่วยกันทำงานที่พร่องที่ขาดไปด้วยนะคะ แต่รอบนี้อาสุนันท์และก็น้องนนท์ก็ช่วยในค่ายได้เยอะค่ะ เรามีกิจกรรมต่างๆ ก็ มีผู้ที่มาเติมเต็มในส่วนที่ขาด อย่างเช่น ขาดผู้ประชาสัมพันธ์หลักสูตรใช่ไหมอาสุนันท์เนี่ยทำการประชาสัมพันธ์หลักสูตรมีเพื่อนมาเรียนด้วยกี่คนคะที่ชวนมานะคะ
ที่พาเรียนอ่ะคนไทย น่าจะ7 คนค่ะแต่วันนี้โทรตามเขาไม่รับสายกันเพราะใครเหนื่อยแล้วก็น้องที่ลาวนะคะก็2
ค่ะ
ท่านนะคะค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดมี5ค่ะเพื่อนลาวมี5ที่นั้นได้สมัครเรียนค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ แต่มาวันนี้แค่2
ค่ะ
ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะนี่เป็นภารกิจของนักศึกษาปัจจุบันนะไปชวนน้องใหม่มาเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องช่วยด้วยเนาะช่วยน้องใหม่ว่าช่วยเข้าซูมยังไงเนี่ย ถ้าพี่ๆจิตอาสาจะไม่มีเวลาพูดคุยขนาดนี้นะคะก็จะทำให้ขาดจุดเชื่อมต่อไงเราไปเป็นสะพานให้สะพานเชื่อมต่อท่านเข้ามาหาหมู่ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆนะรุ่นพี่เป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆนะคะนี่บรรยากาศในค่ายของเราเราก็เลยโอ้
ค่ะ
มีจุดที่พร่องก็จะมีผู้มาเติมเต็มนะคะทำให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะค่ะยินดีที่อาสนันรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการมาเข้าค่ายของเรานะคะ ค่ะมาฟังน้องนนท์บ้างนะน้องนนท์เป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ